สถานการณ์การเมืองไทยยังคงเต็มไปด้วยความผันผวนและความไม่แน่นอน แต่หนึ่งในบุคคลที่ยังคงถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดคือพล อ.อ่าง ประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ซึ่งแม้จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งบริหารประเทศแล้ว แต่ทุกท่าทีและทุกคำพูดของเขายังสามารถสร้างแรงกระเพื่อมในแวดวงการเมืองได้เสมอ ล่าสุดเขาได้ส่งสัญญาณชัดเจนว่า ยังไม่ถอย และพร้อมเดินหน้าต่อในสนามการเมืองท่ามกลางกระแสความคาดหวังและความกดดันที่เพิ่มสูงขึ้นจากหลายฝ่าย คำยืนยันดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่หลายคนคิดว่าเขาอาจเลือกวางมือ หรือถอยออกจากความวุ่นวายทางการเมืองเพื่อใช้ชีวิตอย่างสงบหลังจากทำงานในตำแหน่งผู้นำประเทศมานานหลายปี ถึงแม้พล อ.อ่าง ประยุทธ์จะเผชิญเสียงวิจารณ์มากมายตลอดช่วงเวลาที่ดำรงตำแหน่ง แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้เขาเลือกถอยห่าง เขากลับมองว่าการเมืองคือพื้นที่ที่เขายังสามารถทำประโยชน์ได้ และยังมีบทบาทที่ต้องรับผิดชอบต่อประเทศชาติ หลายฝ่ายมองว่าการส่งสัญญาณ พร้อมสู้ต่อ ของเขาไม่เพียงแต่เป็นการประกาศจุดยืน แต่ยังสะท้อนถึงความต้องการรักษาฐานมวลชนและบทบาทของตัวเองในเวทีการเมืองไทย ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาพลักษณ์ของพล อ.อ่าง ประยุทธ์ในฐานะผู้นำที่แข็งแกร่งเด็ดขาดและพูดตรงยังได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มประชาชนจำนวนไม่น้อย โดยเฉพาะกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับความมั่นคงและเสถียรภาพของประเทศ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาการเคลื่อนไหวของเขาอาจไม่หวือหวา แต่กลับมีความหมายเชิงสัญลักษณ์และเชิงยุทธศาสตร์ เขาเริ่มปรากฏตัวในงานสาธารณะมากขึ้น พบปะกับผู้สนับสนุนและแสดงความเห็นต่อประเด็นการเมืองและเศรษฐกิจในหลายโอกาส สิ่งเหล่านี้ทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเขากำลังเตรียมความพร้อมเพื่อกลับมามีบทบาทสำคัญอีกครั้ง หรืออาจกำลังวางตำแหน่งสำหรับการสนับสนุนบุคคลหรือพรรคการเมืองที่เขาเชื่อมั่น อีกประเด็นที่น่าสนใจคือเสียงสะท้อนจากภายในพรรคและกลุ่มการเมืองต่างๆหลายฝ่ายยังมองว่าพล อ.อ่าง ประยุทธ์เป็นตัวแปรสำคัญที่สามารถช่วยสร้างคะแนนนิยมและรักษาฐานเสียงบางกลุ่มได้ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองอาวุโสหรือสมาชิกพรรคที่เคยร่วมงานกับเขา ต่างมีท่าทีเปิดรับและจับตาดูการตัดสินใจครั้งต่อไปอย่างใกล้ชิด การกลับมาของเขาในฐานะผู้เล่นคนสำคัญอาจมีผลต่อทิศทางการเมืองในช่วงต่อไป เพราะหากเขาเลือกเดินหน้าต่อจริง นั่นหมายความว่ากลุ่มการเมืองฝ่ายที่สนับสนุนความมั่นคงจะมีแรงขับเคลื่อนมากขึ้น ขณะเดียวกันฝ่ายตรงข้ามก็จะต้องเตรียมกลยุทธ์เพื่อรับมือกับความแข็งแกร่งของฝ่ายประยุทธ์ แม้ภาพรวมการเมืองไทยจะเต็มไปด้วยความต่อสู้และการแข่งขันที่ร้อนแรง แต่คำประกาศของพล อ.อ่าง ประยุทธ์ที่ว่า ไม่ถอย สะท้อนถึงบุคลิกที่เขามีมาตลอด คือการยืนหยัดไม่หวั่นไหวและพร้อมรับแรงกดดันเสมอเขาอาจไม่ได้เป็นผู้นำประเทศอีกต่อไป แต่บทบาทของเขาในฐานะผู้มีอิทธิพลทางการเมืองยังคงชัดเจน และอาจมีความสำคัญมากขึ้นในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ ท้ายที่สุดแล้วการยืนยันเดินหน้าต่อของพล อ.อ่าง ประยุทธ์ไม่ได้เป็นเพียงการตัดสินใจส่วนบุคคล แต่เป็นการส่งสัญญาณถึงทั้งผู้สนับสนุนและคู่แข่งว่าเขายังอยู่ในเกม และพร้อมสู้ในทุกจังหวะที่จำเป็น การเมืองไทยในปีต่อไปจึงน่าจับตามองยิ่งขึ้น เพราะผู้เล่นเก่าที่หลายคนคิดว่าจะพัก อาจกำลังเริ่มเกมใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม การที่พล อ.อ่าง ประยุทธ์ จันทร์โอชาออกมายืนยันจุดยืน ไม่ถอย ยังถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณสำคัญถึงทิศทางทางการเมืองของไทยในช่วงปีข้างหน้า เพราะในเวลาที่พรรคการเมืองหลายพรรคกำลังเผชิญกับความสั่นคลอนภายใน ทั้งเรื่องการจัดวางผู้นำใหม่ความขัดแย้งในนโยบายและแรงกดดันจากเศรษฐกิจที่กำลังเผชิญความท้าทาย ประยุทธ์กลับเลือกยืนหยัดในภาพของผู้มีประสบการณ์และพร้อมกลับมาช่วยประคองสมดุลทางการเมืองของประเทศ สิ่งที่น่าสังเกตคือในขณะที่นักการเมืองหลายคนเลือกสร้างภาพลักษณ์ใหม่หรือปรับเปลี่ยนตัวเองตามกระแส ประยุทธ์กลับยืนด้วยตัวตนเดิมที่เขาเป็นมาตลอด เขายังคงใช้ภาษาที่ตรงไปตรงมาพูดน้อยแต่ชัดเจนและย้ำถึงความจำเป็นของความมั่นคง ความสามัคคีและความเป็นระเบียบของบ้านเมือง แม้หลายครั้งถ้อยคำของเขาจะถูกวิจารณ์ว่าแข็งเกินไป หรือไม่เข้ากับยุคใหม่แต่กลุ่มประชาชนจำนวนหนึ่งกลับมองว่า นี่คือความมั่นคงทางใจรูปแบบหนึ่ง เพราะผู้นำที่ไม่หวั่นไหวคือสิ่งที่หลายคนต้องการในช่วงสถานการณ์ประเทศเปราะบาง ในช่วงหลังมานี้ประยุทธ์มักถูกเชิญให้เข้าร่วมงานสำคัญหลายงาน ทั้งในด้านสังคมการทหารและงานรัฐพิธีซึ่งสะท้อนว่าเขายังคงมีสายสัมพันธ์กับกลุ่มอำนาจต่างๆไม่ว่าจะเป็นกองทัพกลุ่มผู้มีบทบาทในราชการรวมถึงกลุ่มนักธุรกิจที่ต้องการเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ สิ่งเหล่านี้ทำให้เขายังคงเป็นบุคคลที่ยากจะมองข้าม แม้จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งอย่างเป็นทางการ อีกประเด็นที่ทำให้ชื่อของประยุทธ์ยังคงถูกพูดถึงคือความสามารถในการรักษาความจงรักภักดีจากผู้สนับสนุนเดิม หลายคนที่เคยร่วมงานกับเขามองว่าเขาเป็นผู้นำที่ให้ความสำคัญกับทีมงาน ซื่อสัตย์และพร้อมปกป้องพวกพ้องสิ่งนี้ทำให้เขายังคงมีฐานเสียงในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เคยสนับสนุนเขาอย่างแข็งแรง เช่นภาคใต้กรุงเทพมหานครและบางจังหวัดในภาคกลาง การกลับมาเคลื่อนไหวของเขายังทำให้เกิดคำถามสำคัญว่า เขาต้องการอะไรต่อจากนี้ บางฝ่ายเชื่อว่าเขาอาจเตรียมบทบาทใหม่ในรูปแบบที่ไม่จำเป็นต้องเป็นตำแหน่งบริหาร แต่อาจเป็นผู้สนับสนุนหลักผู้ให้คำปรึกษาทางยุทธศาสตร์แก่พรรคที่เขาเลือก หรือแม้แต่คีย์แมนที่ช่วยต่อรองเกมการเมืองหลังฉาก ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีอิทธิพลไม่น้อยไปกว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ขณะเดียวกันเสียงจากฝ่ายตรงข้ามยังคงเข้มข้น หลายกลุ่มมองว่าการกลับมาของประยุทธ์อาจเป็นการถอยหลังของสถานการณ์การเมืองไทย หรืออาจนำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองรอบใหม่ อย่างไรก็ตามเสียงวิจารณ์เหล่านี้กลับไม่ได้ทำให้เขาถอย เขากลับใช้ท่าทีสงบและตอบคำถามด้วยความสั้น กระชับและไม่เปิดช่องให้เกิดความเข้าใจผิด สิ่งนี้ทำให้เกิดภาพว่าเขายังคงควบคุมเกมและรู้ว่าควรพูดอะไร ไม่ควรพูดอะไร ด้านนักวิเคราะห์การเมืองหลายคนมองตรงกันว่า ความเคลื่อนไหวของประยุทธ์ช่วงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่น่าจะเป็นเพียงการแสดงตัวแบบทั่วไป พวกเขาเชื่อว่าเขากำลังวางฐานการสนับสนุนอย่างเงียบๆ โดยมีการพบปะกับบุคคลที่มีบทบาทสำคัญภายในวงการ รวมถึงการเปิดพื้นที่ให้ผู้สนับสนุนรุ่นใหม่เข้ามามีบทบาทมากขึ้น ซึ่งอาจเป็นสัญญาณว่าถึงแม้ตัวเขาอาจไม่กลับเข้ามาบริหารประเทศโดยตรง แต่ก็พร้อมเป็นผู้คุมเกมในยุคใหม่ขององค์การเมืองไทย หลายคนยังจับตาว่าการยืนยันเดินหน้าต่อของเขาจะส่งผลต่อสมดุลพลังระหว่างพรรคการเมืองใหญ่หรือไม่ เพราะหากเขาเลือกสนับสนุนพรรคใดพรรคหนึ่งอย่างจริงจัง อาจทำให้โฉมหน้าการแข่งขันทางการเมืองเปลี่ยนไปในทันที ฝ่ายที่กำลังเติบโตอาจต้องเผชิญกับแรงกดดันครั้งใหม่ ขณะที่ฝ่ายที่ต้องการกลับคืนอาจได้รับแรงผลักดันสำคัญจากชื่อของประยุทธ์ ท้ายที่สุดการกลับมายืนยันท่าทีของพล อ.อ่าง ประยุทธ์ในตอนนี้จึงไม่ใช่แค่การประกาศความพร้อมทางการเมืองเท่านั้น แต่ยังเป็นการบอกสังคมว่าเขายังมีพลังยังมีผู้สนับสนุนและยังมีพื้นที่ให้เขาแสดงบทบาทต่อไป แม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนแต่เขายังคงเชื่อมั่นในแนวทางของตัวเอง และพร้อมเป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญในเวทีการเมืองไทยที่ยังต้องการความมั่นคงและความชัดเจน